ฝั่งผมเองเหรอผมก็มีคิดว่าแบบว่ามันก็แน่นอนแหละผมก็อาจจะแน่ๆผมน่าจะร้องแน่ๆแหละเราร้องทุกคนอยู่แล้วแหละเต้นก็อาจจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กีตาร์ก็อาจจะมี กีตาร์ก็อาจจะถ้าสมมุติว่ามันทันถ้าถ้าสมมติเวลามันได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเครื่องดนตรีอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันสามารถฝึกทันอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้พอจะโชว์ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งอันนี้คืออันนี้เราจะมาต่อไปเราจะมาดูเรียกว่าอะไรอะโพลแฟนคลับนะครับที่เขา
ได้ อยากรู้เหมือนกัน
ที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาว่าเขาอยากเห็นเราโชว์อะไรนะครับผมมาที่ อันแรกเลยนะครับผม โชว์มายากลนะคุณคิดว่าไงกับคำถามนี้ครับ
ความถนัดมายากลน่าจะเป็นคุณ
มายากลอะเออจริงอ่ะคุณคิดว่ามายากลนี่มีความเป็นไปได้ไหมสำหรับคุณกับผมเนี่ย สมมติว่าอยู่ดีๆบนเวที OhmNanon Friend City เปิดขึ้นมาปั๊บคุณ คุณเดินขึ้นมาแล้วคุณลงกล่องแล้วคุณให้ผมหั่นครึ่งตัวแล้วแยกออกเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหม
กูตาย
น่าสนใจ
เอาไหมหรือว่าหรือว่าแบบว่าอยู่ดีๆอยู่ดีๆเรา
เอากูล็อก เอาล็อกกุญแจแล้วให้กูออกมา
เคยเคยเห็นปะ เออเอาเราเรากุญแจเรากุญแจเสร็จปั๊บเรายกเราเราลงน้ำแล้วสักพักเราก็ไปโผล่กลางคนดูนี่เห็นป่ะ
ได้ กลัวโป๊ย
ซึ่ง
อ่ะ
ถามว่าเงินเราพอไหม
กลัวโป๊ยเอาอืม
ไม่น่า อ่ะก็ไม่อ่ะ เอออันนี้เรียกว่าน่าสนใจนะโชว์มายากล
ว่ามันก็ดูไม่ไม่มีใครเคยทำเหมือนกันนะดูแบบ เจ๋งดีอ่ามีอะไรต่อ
ใช่ สองครับ โชเฟอร์แท็กซี่ครับคุณคิดว่ายังไงกับความคิดเห็นนี้ฮะ
โชเฟอร์แท็กซี่คือยังไงวะ
คุณ get มุกเขาปะคุณ get มุกเขาปะ
ไม่เก็ตวะ
คือเขาอะคือเขาอะถามว่าโชว์ที่แฟนอ่ะ
อ๋อ โชเฟอร์แท็กซี่
หัวข้อนะหัวข้อ
ไอ
ที่เมื่อวานเพจที่ลงโชว์ที่แฟนคลับอยากเห็นแล้วเขาก็เล่นมุกว่าโชเฟอร์แท็กซี่
อ๋อโอเค
แฮ่
ขอบคุณครับสำหรับความความคิดเห็นนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ถึงโป๊ะไม่มีอะไรซึ่งเราครับ ครับ ความคิดเห็นต่อมาครับโอมภวัตรับบทดีเจค่ะ
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
ดีเจโอม non-stop mix ดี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 เจโอมเนี่ยอ
โน
Triple N Lady
ย่างนี้ได้ปะ เนี่ยประมาณนั้นประมาณนั้นอันนี้เฮ้ยดีเจอันนี้ก็น่าสนใจ
ถ้าสมมติว่าแบบ สมมติว่าสิ้นจบงานเนี่ยถ่ายปัดถ่ายงานกูเปิดเพลงก็เป็นแบบ after party
เออ
เดือดอยู่นะ
โห
เฮ้ยน่าสนใจ
เดือดอยู่นะ
เลิกกี่โมงก่อน
แล้วมึงก็ไปยืนแรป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 เดี๋ยวกูเป็นดีเจให้
เดือดนะมันจะเดือด อ่ะ โอ้โหแรปหมด คุณแรปหมดครั้ง
คนดูหลักตาย
ผมว่า ก็คือเปิดเพลงดูเพลงสามารถแรปได้แล้วก็แรปไปเรื่อยๆแรปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แล้วไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย
อ่าถ่ายรูปไปด้วยอ่าโอเคอันนี้น่าสนใจนะฮะ
อันนี้น่าสนใจ
อ่าอันนี้ผมเห็นอ่าคำถามต่อไปความเห็นต่อมาเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นเยอะมาก
อ่ะ อ่า
คือเพลงไข่
คุณ น่าสนใจครับอันนี้น่าสนใจครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็น่าสนใจนะ
ดู
น่าสนใจคือตอนแรกมันก็อยู่ในช็อตแต่แต่เดี๋ยวน่าจะต้อง น่าจะต้องรอดูรอดู dynamic show หรืออะไรหลายๆอย่างซึ่งอาจจะมี
กูอ่ะ กูอ่ะอุตส่าห์เพลงนี้ไปสักพักแล้ว
ไปได้
กูอุตส่าห์ลืมมันไปสักพักแล้ว
อ่า
เจโอม
เออเป็นเวอร์ชันรีมิกเออ
ไม่ได้สนใจ
by ดี เจ โอไหม ขึ้นมาดีดีเจโอ non-stop mix ใครเป็นแฟนได้หมอเฮ้ยพี่ออฟสวัสดีครับ
เรียนเชิญพี่กวาง อะไรนะ
พี่ออฟ เออเอาเอาพี่กวางขึ้นมาเอาพี่กวางขึ้นมาเต้นด้วย
มัน
ตอนนี้มีใครบ้างหนอ เอ่อตอนนี้นะครับคนที่อยู่ในที่เราดูเราอยู่นะครับคือคุณมีคุณตั้มเชี่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออฟ
แล้วก็มีพิธาสถาพรสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ ไอ้นนท์ทำไม <coughs> กูเลื่อนดูคอมเมนต์ไม่ได้วะหรือว่ามึงได้คนเดียว
ครับ เลื่อน ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจเลยไม่ได้ไลฟ์นานเลย
เปิดกับปิด เลื่อนไม่ได้มันจะเด้งเด้งเฉยๆ
ไม่รู้อะไรเลย
เหมือนกูจะข้าวข้าว่ข้าวติดคอว่ะนึง
ใช อ่ะ โอคำอ่ะ อ่ะกินน้ำกินน้ำก่อน โชว์รำคุณคิดยังไงกับคำคอมเมนต์นี้ครับ
คน request เยอะมากมีลำ
รำเนี่ยนะ
yes
เอาจริงรำก็น่าสนใจนะในเมื่อเราเรามีคนเล่นระนาดอยู่แล้ว
อ่าได้น่าสนใจเดี๋ยวกูตีละนาดให้มึงไปลำ
แล้วใครจะ
ไม่ตีละนาดให้มึงไปลำอันนี้น่าสนใจ
กูตีกลับให้ อืมกูตีกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีกลับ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 เดี๋ยวกูตีกลับเอาเออ
เอ้ยตี ลำได้ตีไปลำไปได้
ขิงก็ได้ขิงก็ได้ เออมันมันมันมีวิธีของมันอยู่อ่าอันนี้ก็
ตัวนี้ก็ สนใจน่าสนใจ
แล้วก็โชว์การแสดงอ่ะจากเรื่องแค่เพื่อครับเพื่อน
อันนี้ อยากอยากทำเพราะว่ารู้สึกแค่ว่าพอจบซีรีส์หลังจากที่ถ่ายไปแล้วเราก็มีความแบบคิดถึงทั้งเพื่อนคิดถึงบรรยากาศคิดถึงพัดคิดถึงปลาอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่า เอ๊ะเมื่อไหร่จะได้เป็นพัดอีกวะเป็นพัดในแบบที่ที่แบบที่แม่งเป็นพัดอ่ะ
ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้แต่ผมรู้มาแล้วมีคนบอกผมแล้วว่า ความพิเศษนะครับของ OhmNanon Friend City เนี่ยขึ้นด้วยคำว่า Friend แล้วเนี่ยเราจะมาแค่สองคนมันก็กระไรอยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งเราได้รับการ confirm แล้วนะครับว่าเราจะได้
เฮ้ย
อิงพา นะ ไวยกร ช้างโม่ต่างๆนานานะครับมาอยู่ในโอมณนนท์ที่กับ้เราครั้งนี้ด้วย
อันนี้อันนี อันนี้คือคอน
จริงปะเนี่ย
ครับผม เอ้ย
เฮ้ย
เราเป็นคนบอกเราเป็นคนบอกกันเอง
ฮะ
ไม่อันนี้อันนี้คือ
แล้วเราเราจะตกใจทำไมล่ะ
จริงปะเนี่ย
อันนี้จริงจริงข่าวล่าสุดยืนยันมาแล้ว
เฮ้ย นี่ก็แจมเดทได้กลับมารวมทีมเพราะว่าเอาจริงๆนะตั้งแต่
ยืนยันมาแล้ว
จบไปอ่ะแม่งยังไม่เคยเจอกันพร้อมหน้าได้อีกเลย
ใช่แล้วสิ่งที่ผมคิดนะก็คือผมรู้สึกว่าไหนๆเราก็รวมกันแล้วหรือว่าเราอาจจะแบบ ร้อยเรียง เรื่องราวแบบคล้ายๆซีรีส์เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการไม่ชอบมันก่อนและเพลงที่เราจะขึ้นเนี่ย ก็คือ ซุปเปอร์ไซย่าของโยบอทีเจ เฮ้ยแบ่งสองฝั่งเลยแบ่งสองฝั่งเลยแล้วอยากใส่ Converse ได้เข้าไปเตะหน้ามึงเลยอย่างนี้อย่างนี้ได้เลยมันๆเลย
ได้นะได้นะ ได้น่าสนใจอันนี้
อ่ะ อันนี้คือเราได้รับการ confirm แล้วนะครับว่าเราจะมีเพื่อนๆนะครับจากแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับมาร่วมโชว์เราด้วยนะครับผมใน OhmNanon Friend City นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากที่คิดถึง Bad Buddy นะครับก็เรียกว่าครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นการ reunion หย่อมๆนะครับผม
ใช่ครับ ก็ไม่ ก็ก็รี reunion อยู่อะ
จะได้ อัดปานอิงพา
เอฟหลุย
ไวยกรช้างโม่ กัน ครับผมแล้วก็ติดตามเดี๋ยวเราติดตามนะครับจะมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเราน่าจะประกาศ
เร็วๆ
ประมาณ ปีหน้า พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม
ครับผม
นะครับ อ่ะแล้วทาง จี เอ็ม ที วี เนี่ยเขาก็ช่วงนี้ขยันนะฮะแล้วก็ไป research มาเพิ่มว่าเขาได้ลงเขาโอ้โห ฟิลเตอร์เออผมไม่มีฟิลเตอร์อะไรอย่างนี้เลยอะ ผมไม่มีฟิลเตอร์อะไรอย่างนี้เลยอะมันมันไม่มีแล้วอะ อืมไม่ได้อะ
ไม่รู้เรื่องเพื่อน
ถ้าถ้าสมมติว่าคุยอย่างนี้จะรู้เรื่องไหม
กลับมาเถอะ
โอ้ เฮ้ย
อ่ะ
ฟลามิงโก้ feel feel แบบแคลิฟอร์เนีย อ่ะซึ่งทาง จี เอ็ม ที วี เนี่ยเขาก็ได้แบบว่า เรียกว่าแซมแซมถามแฟนคลับว่าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวว่าเราเอาแบบเอาเอาเอาอย่างนี้ไหมเอาทั้งคู่เลยไหมอย่างนี้แล้วก็สักพักสักสักนาทีนึง
กูไม่มีดิ มันเลื่อนไม่ได้ด้วย
เมื่อกี้มึงมีเมื่อกี้มึงมีเมื่อกี้มึงมีเมื่อกี้มึงกดอยู่อ่ะ
อ๋อนี่ โอเค ได้
เออเนี่ย
ครับ
ครับทางทีมทีวีนะครับผมก็ได้ เอ่อมีการสอบถามนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับว่าอยากฟังเพลงไหนจากเราทั้งสองบ้านครับซึ่งเขาได้
ครับ
list มาแล้วนะ
ได้จัดมา
เดี๋ยวผมจะ list ให้คุณดูเล่นๆนะฮะ
จัดมา
เพลงแรกนะครับ
เฮ้ยอันนี้อันไม่อันนี้อันเอาจริงจัง
ลิ้นกับฟันครับ
นี่คือคอแล้ว
ลิ้นกับฟันลิ้นกับฟันนี่มีเลยมีเลย แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นกับฟันคือคอแล้ว
ไม่บอกเธอ
อ้าวก็เมื่อกี้มึงพูด
เอ้ยลิ้นกับฟันเขาแล้วเหรอเขาตอนไหน
คอยังหรือยัง
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้คืออันนี้คือที่แฟนคลับเขานี่แฟนคลับเขาเขาไอ้ดีมา
อ๋อ โอเคโอเคลิ้นกับฟัน
เขาตอนไหนเอาไม่รู้เรื่องเลย ก็มีลิ้นกับฟันมีหมากัดนี่คุณรู้จักคุณรู้จักปะเอาแบบปกติดีกว่าแต่เขาดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
หมากัดนี่รู้จักปะ
สักท่อน
เออมันขึ้นยังไงนะโอมาเถอะนะกะไรแม่มาโอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าแม่น้าแม่นานวลใจคนไงลุกขึ้นลุกขึ้นขยับตึง
เคยเคยกิน
เอ้ย
ขยับตึงขยับขยับขยับเข้ามาเร็วไว
เอ้ย เอ้ย
อ่ะ
เองประมาณนี้
ร้องเพลงแล้ว
ท่อนแรกท่อนเดียว
ใช่ไม่หูไงหูไง มันจะมีมันจะมีซึ่งซึ่งเพลงนี้เอาจริงๆมันจังหวะเล่นเยอะมากเพราะว่ามันจะมีแบบ เออตั้งตั้งวงเอาไว้ตรงหน้าจะให้เออ ชอบเอออย่าปล่อยให้หมามากัดตึง
อืม
ขาของพี่ได้ของพี่ได้เคยฟังไหมเคยฟังต้องเคยฟังก็น่าจะเคยปะ
ได้โอตีว่ะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ฟังเดี๋ยวส่งให้ฟัง อ่ะ
อ่ะ
เอ้ยอะไรมึงคนละยุคกันมึง
มึงก็ยุคเดียวกับกู
อ่ะเพลงต่อไปครับผม แดงกับเขียวไทยทศมิตร
อันนี้คุณเสนอมาเอง เราจะนี้
อันนี้ผมเสนอไปตั้งแต่วันแรกที่เรา ตกลงกันว่าเราจะมีมีตก็คือเราจะเราจะ เปิดโชว์ด้วยเพลงนี้
ถ้าเขาให้ถ้าเขาให้สนองให้ครับเพลงนี้
นี่เป็นไง ถ้าเขาให้นะเดี๋ยวเราบอกเลยว่าสุดเพลงนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้สำหรับเพลงซึ่ง
คร่าวๆคร่าว
ตอนนี้ ใช่ซึ่งเราก็ นี่เดี๋ยวผมกำลังผมกำลังไล่อ่านคอมเมนต์อยู่
ฝากอ่านหน่อยของของของกูได้ว่ะ
อ่ามีมี ไม่รักไม่ตอนสต็อป
เป็นดีเจต่อ
เอ้ยมาดีเจต่อ
ถ้าเต้นแบบเอฟ
มาห้ามไม่ให้ฉันก็ไม่ต้องน่ารักอย่าง
สิบสองเอฟเฮา
เออมันต้องเออต้องมีต้องมีจังหวะอย่างเงี้ยกริ้วกริ้วนะ อ่ะ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นะครับมีแฟนคลับคนนะครับบอกว่า ซื้อบัตรไกลๆเนี่ยกลัวว่าจะเห็นเราสองคนไม่ชัด
อืม
ซึ่งตอนนี้คือมันก็อันโซนหน้าเต็มแล้วโซนมันก็จะเหลือโซนหลักอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
บางคนก็กลัวว่าจะเห็นเราไม่ชัดนะครับผมแต่เราจะ
ครับ
ว่าไม่ต้องกังวลนะครับผมได้ใกล้ชิดกับเรา แน่นอนนะครับบางทีนะครับเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ว่าอยู่ดีๆเราอยู่บนเวทีปั๊บ
ไปโผล่อยู่ อ่าไม่แน่
ไปนั่งอยู่ข้างๆคุณก็ได้
บอกบอกบอกว่าบอกว่าอบอุ่นอบอุ่นกันแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ่ะเป็นไปได้ เหมือนไม่คิดว่า ได้
ครับ
ไม่มีทางไกลแล้วก็ไม่มีทางรู้สึกว่าห่างกับเราแน่นอนนะครับเพราะว่าวัน
เออไม่มีครับ ยังไง
ที่เรา
ครับผม
ให้กับทุกคนได้อย่างเต็มที่นะครับผม
ผม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะเปิดประตูมิติว่าไปหา
อ่า
นี่
ไหนสมมติว่าคุณอยู่คนสมมติคุณนั่งอยู่โซน C
อืม
ที่นั่งยี่สิบสี่
เออ
ดีไม่ดีเราอาจจะโผล่ไปนั่ง C ยี่สิบห้าก็เป็นไปได้
อ่างั้นมึงวาง กูเลยตอน เหงามากไม่
แล้วถ้า ทาง
C ยี่สิบห้านั่งอยู่เราก็กระเถิบไป C ยี่สิบหก
ว้ามา
อ่า
ว้ามา
อ่าเห็นไหมเราโผล่เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งวันนี้เราจัดเต็มอยู่แล้วนะครับก็
ว้ามาว้ามานี่
อย่าลืมนะครับ
ว้ามามึงว้ามานี่เลย
มานะครับ
ไม่ไหว
ใช่ใช่ว้าว้าไปนู่นละมันจะไม่ดีเอานะเพื่อน
ไม่ไหวจริงว่ะบ้าน
มันไม่ไม่งั้นไม่งั้น
พอแล้วไม่ไหวจริงว่ะอยู่อยู่บ้าน
ไม่งั้นมึงกับกูหยุดกันอีกยาวเลยนะ
อยากออกไปทำงานแล้วเอาจริง
ไม่เป็นไรคุณคุณเนี่ยมีเลโก้คุณนี่คุณก็ถือว่าพักต่อเลโก้ไป
อ่า ได้ครับ
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอทักทายหน่อยดิ
สวัสดีครับพี่โจเหรอสวัสดีครับ
จ้า โอมรักโอมที่สุดขอให้ ขอให้โอมขายบัตรได้ดีๆแล้วก็อย่าไปดูโชว์ข้างหน้าเลยทุกคนช่วยกันซื้อบัตรเพื่อไปดูโอมแล้วก็ณนนท์ด้วยนะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โจเขารู้
พี่โจพี่โจพี่โจ
โจเขารู้ป่ะเนี่ยว่าไลฟ์อยู่
ล็อกคิวยังอ่ะ
หรือเขาคิดว่ากูขอ อ๋อรู้ใช่ไหมโอเค
รู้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  ล็อกล็อกคิวแล้วใช่ป่ะ อย่าออกกองนะวันนั้นอ่ะ
บ๊ายบายครับกับดี
โอเค
โอเค
กลับแล้วกลับแล้ว ใช่ ใช่เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเพราะว่าเอาจริงตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็น location ที่แบบว่าถ้าออกช้านิดเดียวรถติดบรรลัย
เออตอนนี้หนึ่ง ข้าวยัง ข้าวยัง
ติดแบบ เลย ยังไม่กินเลยวันนี้หิวอ่ะ
กูก็ยังไม่ กูจะ แล้วกูก็เปิดไลฟ์พอดีเห็นมึงเปิดไลฟ์พอดีกูก็เลยเนี่ยตอนนี้ข้าวก็ยังอยู่ที่เดิม
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยว เออกินไปเถอะ
ไม่ได้เพราะว่ากินไปแล้วมันติดคอ
เราเราเร็วๆอยู่แล้วอะไรก็กินนะ เอ้ยก็กินน้ำ
พูดพูดพูดไปข้าวมันลงคอไปไงเพื่อน
เราอืม กินน้ำสิ เอ้ย
อุ้ย
กินเอสสิเอซ่าสดชื่น
อยู่ในตู้เย็นข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยวขอพักก่อนเพราะว่ารอคอหายดีกัน
ใช่ ใช่ นะ เอ้ยคุณใช้สัญญาณอะไรอะทำไมมันมันเร็ว
เจเอส ห้าจี ครับ ไม่น่าถามเลย
ไม่
เคที่ดองครับ
หน้าคุณเนียนๆนะคุณใช้อะไรครับเนี่ย
เนื้อขาออก
คุณคุณคุณไม่ได้ดู หนังนานนะคุณ
The Best Cinema by Omas ครับ
อยากไปดูหนังที่ไหนอ่ะ โอ้โหบ้าบอเดี๋ยว
สด
บ้าบอเดี๋ยว
ครับอ๋อ
สด
อารัก ใช่นะครับ ซึ่งวันนั้นเราก็อาจจะได้ซึ่งวันนั้นวันที่หกสิงหานะครับเราก็อาจจะได้เห็นมุกอย่างนี้กันอย่าเบื่อกันนะ
สนุกสนานกันไปครับเร็วๆ
รู้นะเลยครับก็คือช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเราก็คุณก็เดี๋ยวมีคุณเปิด
ครับ
ten year ใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้ผมเปิดสองเรื่อง ยู เอ็ม จี กับ ยู เอ็ม จี กับ The Dirty Laundry ซึ่งกำลังจะถ่ายและคิดว่าแล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ่อ OhmNanon Friend City ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมแล้วก็เจอกันได้ที่งาน OhmNanon Friend City นะครับวันนี้วันเสาร์ที่หกสิงหาคมนี้นะครับที่ยูเนียนมอลล์นะครับมาเจอกันเยอะๆนะครับพวกเราเตรียมโชว์อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับวันนั้นจะเป็นเรียกว่า
จริง
วันปล่อยของของพวกเราสองคนนะครับก็อย่าลืมมาดู
special ที่สุด ในรอบปีนะครับสัญญาว่าจะเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ ครับมาคุณคุณเชิญชวนนิดหน่อยฮะคุณคุณเชิญชวนนิดหน่อยฮะ
ครับผมฝาก นะครับผมโอมนนท์เฟรนซิตี้นะครับมาเจอกันเยอะๆนะครับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็อย่าลืมกดบัตรกันนะครับแป๊บนึงนะกูพูดไปแล้วข้าวมันจะออกแบบนึงนะ ไอ้เหี้ย ครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับเรารอเจอทุกคนหวังว่า
อ่าอ่า
จะได้มาร่วมสนุกกันในงานนี้นะครับผม love love
อ่า
สักหนึ่งตับได้ไหมออเดิร์ฟ
สักหนึ่งตับ
เออ
เอาสดๆตรงนี้ต่อ
เออ
มันจะคิดไม่ทันเอานะ
จัดมา
อ่ะเอาไว้ว่า
งานนั่งงาน
ครับขอให้คุณหายไวๆนะครับเดี๋ยวก็ได้ออกมา ได้ออกมาโลกภายนอกเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยววันนั้นผมจะไลน์ไปหาคุณว่ายินดีต้อนรับสู่โลกคนเป็นอีกครั้งนะฮะ
เนี่ยได้หนึ่งตับเลย จบพุ่ง ผมมาก
ครับผม ครับตอนนี้คุณคุณก่อนต่อเลโก้ไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวคุณค่อยออกมาโลดแล่นบนโลกคุณเป็นอีกรอบนะครับผม
ได้ครับ ครับผม
ครับอย่าลืมนะครับผมOhmNanon Friend City นะครับวันเสาร์ที่หกสิงหาคมนี้นะครับที่ยูเนียนมอลล์นะครับผมซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตนะครับผม
ใช่ครับ นะครับทุกคน พวกเรารอเจอทุกคน
ได้ เป็นกำลังใจให้คุณโอมนะครับจากการไทยเฮนเยียนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้และเดอตีด้วยนะครับ
ครับ โอ้ครับผม วันนี้เพราะว่า
ได้ครับสู้ๆครับ
ทำงานมาแล้ววันนี้ ได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ขอแคปหน่อย กล้องหน่อย
อ่าสามแอคสามแอค
หนึ่งสองสามแชะ
ถ้ามึงเอาท่าอ้าปากมันกูตายเลยนะเพื่อน
หนึ่งสองสามแชะ
นี่คืออย่างนี้นี่คือนี่คือเนี่ยเอามีมีโปสเตอร์ป่ะ มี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 รูปโปสเตอร์ป่ะหารูปโปสเตอร์ให้หน่อย
ได้ได้ได้เติมข้าวก่อน
ปั๊บปั๊บปั๊บขอแอคสามแอคสามแอคสาม เอารูปโปสเตอร์โปสเตอร์โปสเตอร์
อุ๊ยไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ตนะรูปนี้ก็ได้
เอาดีก็ได้
เอารูปนี้นี่
ไม่มีอยากต้องเปลี่ยน เอ เอส ห้า จี แล้ว
เออเออ ใช่ต้องเป็นเอห้าจีแล้ว มันไม่มีเน็ตไงมันต้องมันต้องตอนเน็ตไงเอาอันนี้ก็ได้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 
อุ้ยเราขึ้น
เออ เออเอาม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 า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ มามามาอ่ะ
นะ
อ่ะท่าสุดท้ายแอคสุดท้ายเพื่อนมา
ท่าอะไรวะ อืมแล้วนะ
โอเคเรียบร้อยครับผม ครับ
กูไม่ได้อยากแก้มใหญ่
OhmNanon Friend City นะครับ
ข้าว
ticket อะไร now นะครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับโอมเฟสซิตี้ครับ
ไทยทิเก็ตนะครับ
ขอบคุณครับเช่นกันครับเดี๋ยวรอกูเจอกันมา
ครับผมหายไวๆนะครับคุณครับ ครับ
ได้ไปกินข้าวด้วยเพื่อนกลับดีๆบ๊ายบาย
เจอกันเมื่อ การครับ ได้เลยเจอกัน
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบายทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับ
กินข้าวให้อร่อยกันนะครับ